สวัสดีครับผม วันนี้มากู้เบ็ดรอบเย็นนะครับ เบ็ดราวนะครับที่เราใส่ไว้นะครับ เมื่อเช้าได้สองตัวนะครับ ตัวนี้ได้แล้วตัวหนึ่งนะครับผม ครับ ปลาช่อนไซโลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกนะครับผม ไม้ของเราเป็นไม้เมืองหินเก่านะครับผม เมื่อกี้ก็ติดเบ็ดตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เบ็ดอันแรกนะครับติดให้เลยนะครับผม นี่ครับ พี่น้องมีมีตัวแล้วครับ ดูครับ เบ็ดที่สองนะครับผม ใกล้ๆกันเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับว่าไซส์จะใหญ่แค่ไหนนะครับผม โอ้โหดึงไปแล้วดึงไปแล้วดึงไปแล้ว เบ็ดราวนะครับผม ใส่เหยื่อลูกปูนะครับ โอ้โหดึงไปแล้วครับ มาดูไซส์นะครับผม ไซส์เกือบโลอยู่นะครับ ประมาณเจ็ดแปดขีดนะครับผม ได้แล้วครับตัวที่สองครับ นี่ครับ ปลาช่อนมีแต่อ้วนๆสวยๆเลยนะครับผม เดี๋ยวปลดก่อนครับ สองตัวแล้วครับ ดูครับมีตัวใหญ่ๆเลยนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นต่อนะครับ พอดีไม่ได้จับเหยื่อไว้นะครับเลยไม่ได้ใส่เหยื่อไว้ครับ เดี๋ยวกลางคืนเราตอนกลางคืนเราพาไปหาเราจะหาจับเหยื่อนะครับ เดี๋ยวเราดูครับว่าจะ ให้ตัวให้อีกหรือเปล่าครับ เบ็ดที่สามไม่ถูกนะครับผม เบ็ดที่สามไม่ถูกครับ นี่เราใส่ประมาณห้าหกอันนะครับ ลุ้นเบ็ดที่สี่นะครับ เบ็ดที่สี่ก็ไม่ถูกนะครับ เหยื่อยังเหลือนะครับผม เบ็ดที่ห้าที่หกก็ไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวเราไปรอ ลุ้นนั้นตรงข้างก่อนนะครับผมพอดีใส่เบ็ดโยนตรงข้างด้วยนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่าครับผม เจอปลานิลติดตะข่ายเก่าของเขานะครับ ดูครับ บ่อนี้ปลาอ้วนจริงๆนะครับผม อันนี้ติดตะข่ายเก่าเขานะครับผม พอดีเห็นต้นหญ้ามันดึงนะครับ มาดูครับเป็นปลานิลนะครับ มาเลยครับผม เบ็ดฝังของเราไม่ถูกนะครับ ถูกแต่เบ็ดราวนะครับผมมาดูไซส์ปลานะครับ นะครับ ปลาช่อนนะครับ น่าจะได้อยู่ครับตัวนี้โลหนึ่ง ตัวนี้ก็น่าจะหกเจ็ดขีดนะครับผม นี่ครับ ผลงานของเราเย็นนี้นะครับผม มานมานครับผม เดี๋ยวรอลุ้นตอนเช้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ